ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา replay อ่ารีวิวนะครับ รถ ถังพิฆาตนะครับ ก็ เป็นรถระดับ สิบ ของอเมริกานะครับ พอดีเห็น <laughs> มีเพื่อนๆในเฟซเล่นกำลังได้ E เอ่อ ที สามสิบ ที สองแปด Prototype อะไรพวกนี้ครับ ก็คือสุดปลายสายก็คือจะมาเป็นคันนี้แหละครับ ก็ จุดเด่นของมันก็คือเกราะด้านหน้านะครับ เกราะด้านหน้าก็คืออ่าค่อนข้างหนานะครับ คือช่วงบนเนี่ยครับ ช่วงบนนี่คือยิงไม่เข้าเลยนะครับ <laughs> แทบไม่เข้านะครับ ถ้าเป็นศูนย์ธรรมดานะครับ ในรถระดับ tier สิบนะครับ แต่ใต้ท้องนี้ก็ยิงเข้านะครับ ยิงเข้าอยู่ครับ ก็ด้านบนก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันครับ เกราะป้อมนี่หนาเหมือนกันครับ แต่ว่าจุดอ่อนใหญ่ครับ คือป้อมผู้การนะครับ ป้อมผู้การนี้คือยิงง่ายครับ แล้วพอ รถมันเคลื่อนที่ช้าครับเลยตกเป็นเป้าง่ายครับ ถูกยิงง่ายนะเพราะนั้นมันต้องเป็นรถจังหวะสองอะไรเงี้ยครับ หรือว่าบวกเท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยครับ ถ้าไม่ชนะไม่ต้องเข้าไปบวกอะไรเงี้ยครับ <coughs> ส่วนมากจะเป็นรถซุ่มระยะสองระยะสามมากกว่าครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้บุกไม่ได้นะครับ ก็คือบุกได้อยู่นะครับ เพราะว่า ศักดิ์ศรีมันแรงอยู่ครับคันนี้คือแบบรถ รถหนัก top top อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยเข้ามาบวกตัวตัวนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าปืนมัน damage ค่อนข้างสูงครับ ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับ แล้วตัวป้อมมัน ตัวป้อมมันหมุนได้ครึ่งคันนะครับ คือซ้ายเก้าสิบขวาเก้าสิบเนี่ยครับทำให้มันก็ยังพอคล่องตัวกว่ารถพิฆาต ในระดับสิบด้วยกันนี่อีกหลายคันนะครับ อย่าง สองหนึ่งห้า บี หนึ่ง เอ่อ แปดหนึ่งแปดสาม นะครับ มันก็หมุนได้แค่ สี่สิบห้า องศา แค่นั้นเองครับ ไม่คล่องตัวเท่าหน้ายาวด้วยคันนี้จะคล่องตัวกว่าครับ แต่วิ่งเร็วก็พอๆกันนะครับ เต่าพอกันครับ แล้วก็ความที่เป็นรถคาดรถถังนี่ก็ปืนจะเจาะเกราะเยอะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ คือแทบไม่ต้องใช้ลูกทองเลยนะครับ แทบไม่ต้องใช้ลูกทองเลย ถ้ายิงเข้าจุดอะไรเนี่ยครับ ใหญ่ๆ ไม่จำเป็นต้องจุดอ่อนนะครับ ขอแค่เกาะตั้งฉากนี่คือเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็กระสุน เอช จี ก็ค่อนข้างแรงครับ พันหนึ่งร้อย คือแบบ เวลายิงด้านข้างอย่างเงี้ยครับ ถ้าลูกธรรมดามันไม่เข้านะครับ ลูกทองก็อาจจะไม่เข้านะครับ แต่กระสุน เอช จี มันเข้านะครับ ความเสียหายกระจายออก ก็ค่อนข้างแรงครับ ถ้าเกราะบางก็ยิ่งลดเยอะครับ <coughs> อันนี้โดนเบาๆก็คือประมาณสามร้อยบวกอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ถือว่ายิงกินเปล่านะครับ ยิงระยะไกล ซึ่ง หวังความแม่นยำไม่ได้นะครับ ส่วนกระสุนทองของมันก็เจาะถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ แล้วความที่ว่าปืนมัน ลำกล้องหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม เนี่ยครับ ซึ่งมันทำถ้ามุมมันยิงมุมตกกระทบมันเนี่ยครับ ถ้าไม่มากกว่า เจ็ดสิบสอง องศานี่คือมัน ยิงเข้านะครับ ยิงเข้าหลายๆคันนะ บางคันทำ เอส เอส ได้แต่คือหลบ คือทานกระสุนคันนี้ไม่อยู่นะครับ อย่างพวก อี ร้อย อี เจ็ดห้า มาอะไรพวกเนี้ยครับ เจ จี พี แซด อี ร้อย ซึ่งทำ เอส เอส <coughs> ไซส์แคปครับ พวกรถถังหนักอะไรพวกนี้ยิงลูกทองไม่เข้านะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่นะ คันนี้ยิงเข้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอ อี สี่ แล้วก็ อย่าไปทำ เอส เอส ใส่มันครับ เพราะว่าคือมันกันไม่อยู่นะครับ เป็นรถที่น่ากลัวตรงนี้ครับ ครับผม แล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า อ่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็ลองดูครับ <coughs> ทีมของเราก็เท่าที่วิเคราะห์ดูก็คือกันมาร์กไม่มีสักคน <laughs> มีผมอยู่คันเดียว ก็ทำใจครับ คือแบบ ไม่รู้ทำไง ฉากนี้เป็นฝ่ายบุกครับ ก็คือให้ระวังจุดนี้ครับ เพราะว่าคือส่วนมากคือจะขึ้นบุกขึ้นเมืองเนี่ยต้องขึ้นฝั่งนี้ ถ้าข้าศึกอยู่ตรงเนี้ย คือมันยิงแล้วยิงข้างหลังเราได้ด้านข้างเราได้ครับ ซึ่งเสียเปรียบมาก เพราะนั้นต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นไปได้ครับ ถึงจะขึ้นไปตีได้อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่รู้ทีมจะ นี้หรือเปล่า <laughs> เห็นเทียร์สิบของเราอะไรนี่ค่อนข้างอ่อนใจ เอามาครับ ก็ผมก็มารอขึ้นนะครับ รอขึ้นรอบุกนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นครับ มันมีมาหนึ่งคันแล้วต้องรอทีมเคลียร์ไปก่อนครับ ไม่งั้นก็ต้องชี้เป้าให้เราอะไรเงี้ยครับ แต่คือเราต้องขึ้นไปอยู่ตำแหน่งของ ที สิบ เนี่ยครับ ถึงจะยิงสวนมันได้ครับ แต่ความที่เราเป็นรถช้าครับ ไม่ขึ้นดีกว่าครับ รอทีม แต่ทีมของเราเห็นไหมครับ เอ เอ็กซ์ ไปแคมป์อยู่นู่น เฟอร์ดินานด์อยู่นู่น อ่อนใจ ผมว่าไม่ขึ้นครับ คือ รอพวกนี้ คือมันมีสี่คันอะคือมันต้องมาเคลียร์ได้แล้วนะครับ คือถ้ามันไม่เคลียร์นี่ก็คือไม่ขึ้นนะ แพ้ก็แพ้ทำใจครับ ไหนก็มาช่วยโบยอีกคันหนึ่งอะ <laughs> ช่วยโบยอีกคันหนึ่งอ่า ก็ ยิงไม่เข้านะครับ มีห้าเก้าแพตตันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นรถทองครับ รถพรีเมียม tier แปดครับ รถกลางของจีนครับ มุมกดลบห้ามาเลย ก็ตอนนี้ก็คือทีมเคลียร์ไปได้แล้วนะครับ ทีมเคลียร์ได้แล้ว เขาเคลียร์ได้ก็จบนะครับ ก็คือทีมจะเข้าเมืองต่อได้ แต่ช้าไปนะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้โดนตีแตกหมดละ นี่ก็ เค วี สี่ นี่เป็นรถที่แข็งหมดรอบคันเลยนะครับ ถ้าปืนแบบ เจาะต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบสอง คือยิงต่ำกว่า สองร้อย คือมันยิงตรงไหนมันก็เด้งหมดเลยนะ จุดอ่อนมันอยู่ตรงป้อมนี่ก็คือต้องสัก สองร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยครับ ถึงยิงเข้าอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็ต้องยิงด้านข้างครับ แต่ไม่ใช่กับคันนี้เหมือนกันครับ ยิงตรงไหนก็ได้ครับ ล่อไปติดแล้ว โหลดไม่ทันครับ ไม่งั้นนี่ <laughs> ตอนแรกกะมาสักหนึ่งศูนย์สามเนี่ยครับ เพราะว่ามันเรายิงมันนัดเดียวดับแน่นอนครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือมันโชคดีไปครับ ก็กะขึ้นมาบวก tier สิบ <laughs> ทีสิบต่อไม่งั้นก็จะเก็บหนึ่งศูนย์สามนี่แหละ มาครับ ก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ครับ รถหนักของอเมริกาปลายสายเป็น ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อี ห้า ครับ จุด อ่า จุดเด่นของมันคือป้อมมันแข็งนะครับ คือยิงไม่เข้าแน่นอนครับ แต่จุดอ่อนอยู่คือตรงนี้ครับ ป้อมมุกการครับ ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่าตัว ที สาม สามสี่ ที สามสิบ ที สามสอง อ่า แล้วก็ ที สองเก้า นะครับ ซึ่งเป็นสายหนักของมันมาเนี่ยนะครับ ยกเว้น ที สามสิบ นะครับ ก็คือข้างหน้านี่ก็เหมือน อี สี่ แข็งหมดเลยครับ ยิงไม่เข้า คือถ้าช่วงนี้คือยิงไม่เข้าแล้วครับ ต้องยิงใต้ท้องครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เพราะยังไม่แข็งมากพอ ถ้าโผล่มาแต่หัวก็คือยิงป้อมบุกการเอาครับ นี่ก็ตู้มครับ ไม่ต้องคิดมากครับ เข้าท้องแน่นอนครับ ทีมเราก็บุกเครื่องนี้ แต่พวกรถ พิฆาตมันชอบมาซุ่มอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีพวก หนึ่งแปดสาม อะไรเงี้ยยังไม่โผล่เลย ดับเบิลยู ที ก็ยังไม่โผล่เลย จี อาร์ สิบห้า ก็ยังไม่โผล่เลย โผล่มาคันเดียว เอ เอ็กซ์ เนี่ย อ้าว เจอแล้วหนึ่งคัน เล็งไม่ทันครับ หนีไปได้ครับ หนีไปได้ก็ไม่เป็นไรครับ นั่นหนึ่งแปดสามโผล่มาครับ มันอยู่ตรงนี้เลยครับ ก็ <laughs> ยันยันช่วยกันยันหนึ่งนี้ไปก่อนครับ เซนจูเรียนเข้าไปแล้ว สองหกแปดก็มุดเข้าเมืองมา <laughs> จริงมันต้องไปซุ่มแถวรอบนอกเมืองอะไรเนี่ยครับ ก็ มานี่ก่อนเลย เจอแล้ว ต้องยิงใต้ท้องครับ พวก เอฟ วี เนี่ยครับ เพราะว่าท่อนบนขึ้นไปนี่ครึ่งหน้าขึ้นไปนี่มันเด้งครับ มุมลาดเอียงมันดีครับ ยิงไม่เข้าครับ แต่จุดปืนมันแรงนะครับ หนึ่งแปดสามเนี่ยครับ ยิงเป็นพันเลยนะครับ เข้าจุดสำคัญนี่พันห้าพันหกเลยครับ แต่ว่า รถมันไม่ค่อยคล่องตัวครับ แล้วก็หน้ามันยาวครับ มันเลยต้องนี้โผล่ก็ สองหกแปดดูเหมือนจะเนี่ยครับ A A สามสิบเนี่ยครับ จะมายิงมาอ้อมตูดเนี่ย ผมรีบมาช่วย ทันไหมเนี่ย ทันไหม ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี ขอนัดหนึ่ง <laughs> ขอนัดหนึ่ง ยิงเข้าหนีไปแล้ว แต่ก็โดนคันอื่นออกมายิงนะ ห้าสิบบีนี่เป็นปืนออโต้โหลดนะครับ มันยิงเป็นชุดเลยครับ เรียบร้อยครับ ฐานไม่อยู่ครับ สองหกแปด เลยครับ ยิงไหม <laughs> โกด้า โกด้า โอ้วิ่งเข้ามาวิ่งเข้าบวกหนี หนีไม่ทันครับ <laughs> หนึ่งดอกไป อีร้อยมาละ อีร้อย เล็ง อ่า โห ลูกทองครับ อีร้อย อีร้อยยิงลูกทองมา ปกติมันไม่ต้องใช้ลูกทองนะครับ เพราะว่าในทีมเราไม่มีคันไหนต้องใช้ลูกทอง อีร้อยแต่ใช้ อีร้อยใช้ตรง <laughs> ยิงแล้วชนซ้ำครับ ตายหาไปเลย หนึ่งหนีมาเนี่ยครับ หนึ่งแปดสามแม่งตามมายิง หนึ่งแปดสามตามมายิงหนีมาบวกขึ้นมา โอ้โห ใช้ลูก เอช อี นะครับ สี่ร้อยหกสิบสาม ท่านยิงลูกธรรมดาเข้านี่ อ่า อีร้อยจะมาเก็บจ็อบ <laughs> ช้าไปครับ หนึ่งแปดสามยิงเข้าสี่ร้อยกว่านี่คือแบบกากนะครับ คือมันใช้ลูก เอช อี ครับ ใช้ลูก เอช อี จริงๆมันต้องใช้ลูกธรรมดาครับ หรือไม่ก็กระสุนทองไปเลยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าปืนมันกระสุนมันมันจุประมาณแปดเก้านัดเองครับ หรือว่าสิบนัดผมจำไม่ได้แล้ว ยิงกันแบบ ยิงกันแบบไม่จบเกมอะ <laughs> จบเกมกระสุนหมดก่อนเลยเงี้ยครับ ก็ตามไปช่วยครับตามไปช่วยทีมครับ ไปไหนอันนี้ <laughs> ขอนัดหนึ่ง โดนสองนัดบวกครับเซนจูเรียน เซนจูเรียนกับของเรายิงด้วยก็นี่ ต้านมาบวกข้างหลังนะมาจอไม่เป็นไรมีองครักษ์คุ้มกันครับ <laughs> มีองครักษ์คุ้มกันครับ เซนจูเรียน นะยิงเข้าข้างปืนครับโดนข้างปืนยิงไม่เข้าครับ งั้นที่ป้อมมันก็ไปนะเอาครับ จี อาร์ สิบห้ายังมาบวกครับผมวิ่งออกไปบังเซนจูเรียนก่อนเลยครับไม่ให้ยิงเซนจูเรียนครับมันก็เลยตัดสินใจยิงผมครับ <laughs> เพราะว่า ตูมครับเรียบร้อย ว่าเซนจูเรียนเลื่อนเหลือพันกว่าบวกเซนจูเรียนมาช่วยครับเซนจูเรียนเนี่ยอ้อมครับเซนจูเรียนไปล่อเป้าบ้างครับตานี้ครับผัดกัน <laughs> ผัดกันครับ โอ้ทิ้งเมาส์แล้วครับ <laughs> ไม่ล่อครับ ปืนมันค่อนข้างแรงนะครับคันนี้นะครับ damage ค่อนข้างแรงแล้วก็เจาะเกราะเยอะเพียงแต่ว่าอืดไปหน่อยครับแต่ถ้าวางแผนการเล่นดีๆก็ win ครับ เล่นดีๆใจเย็นๆเล็งให้ เล็งให้เป้าหุบสุดอะไรนี้สุดครับคือมันโอกาสยิงเข้าสูงครับเพราะปืนมันไม่ค่อยแม่นนะมันจะเล็งช้านี่เป็นจุดอ่อนมาแล้วแต่ถ้าโดนทีนี่ถือว่าคุ้มครับสะใจแน่นอนครับ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งครับที่น่าเล่นครับเพราะว่า คันไหนที่ว่ายิงไม่เข้าไม่เข้านะไอ้นี่มันยิงเข้า <laughs> มันยิงเข้าเลยครับแต่ต้องเล่นใจเย็นหน่อยครับแล้วก็ ถ้าแบบส่วนมากก็ทีมเป็นรถรถไวกันหมดเนี่ยครับแนะนำให้ไปแคมป์เลยครับ เพราะว่ามันหนีช้าอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้ามีพวกรถหนักรถช้าอะไร เช่น อี ร้อยอะไรเงี้ยครับมันนำแล้วก็หรือว่า อี สาม อี ห้า อะไรเงี้ยครับคือเราตามไปสนับสนุนเขาได้เลยก็ได้ถ้าขี้เกียจซุ่มนะครับแต่แนะนำว่าให้ซุ่มดีกว่านะครับเพราะว่า พอจำเป็นค่อยบวกครับเพราะว่าคนเข้ามาบวกนี่หลังจากโดนซุ่มแล้วมาเจอบวกใกล้ๆนี่ <laughs> นี่คือแบบ จุกแน่นอนครับเอาชนะยากครับ โอเคครับการหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกคันหนึ่งต่อครับ